อายุน้อยร้อยล้าน Academy ทริปนี้มีแต่เฮงทริปเจาะตลาดเมียนมา เปิดโอกาสสู่ช่องทางทำธุรกิจ ลุยสามหัวเมืองใหญ่แห่งการลงทุน บุกสามธุรกิจดาวรุ่งในเมียนมา ธุรกิจสินค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและเฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจการท่องเที่ยว ธุรกิจค้าปลีก พร้อมนมัสการสามมหาบูชาสถาน เปิดตลาดก่อน เฮงก่อน รวยก่อน เพียง สี่สิบ ท่านเท่านั้น เดินทาง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อายุน้อยร้อยล้าน อะคาเดมี่ ดอท คอม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าคนนี้เกิดมาอาจจะรวยหรือคนนี้จน แต่ว่าเรามีเวลาเท่ากัน ฐานะที่เกิดมาไม่สำคัญ เพราะว่าเวลามันจะพิสูจน์ว่าความสำเร็จมันจะมาถึงครับ เพราะว่าจริงๆ สินค้าธรรมดานี่แหละแค่อยู่ที่ว่าเราใส่ใจ มันจะทำให้ธุรกิจเธอไม่ธรรมดาครับ
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส หก V Condo คอนโดหน้านิคมลาดกระบัง ผลิตภัณฑ์มิสมีดา เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกคลินิก สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้กับเรื่องราวของชายหนุ่มวัย สามสิบห้า ปี จากครอบครัวเบเกอรี่เล็กๆ ในหาดใหญ่ ที่ฝันอยากเป็นหมอ แต่ด้วยหนี้สินกว่า ยี่สิบ ล้านของครอบครัว ทำให้ความฝันต้องดับสลายลง แต่ด้วยความเชื่อที่ว่า คนที่ไม่ย่อท้อ สักวันจะต้องประสบความสำเร็จ เขาจึงหอบไส้เบเกอรี่พร้อมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขึ้นรถบัสไปสิงคโปร์ ตระเวนขายไส้เบเกอรี่ไปทั่วเมือง จนปัจจุบันเขาคือผู้ส่งออกไส้เบเกอรี่กว่า สองพัน ตันต่อปี กลายเป็นผู้ส่งออกไส้ขนมรายใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์และมาเลเซีย และส่งออกไปทั่วอาเซียน สร้างรายได้ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี กับอายุน้อยร้อยล้าน You Yee ไส้เบเกอรี่ รัตชาติ แซ่วี
โหน้องยิปทำอะไรครับเนี่ยหน้าตายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
อ่า อ้าวมีความสุขสิพี่ก้องนี่อยู่ท่ามกลางขนมเบเกอรี่เยอะแยะมากมายหอมน่ากินมาก
อ๋อ ครับจริงอย่างที่เขาบอกจริงด้วยครับเขาบอกว่าผู้หญิงที่กำลังมีความรักเนี่ยมักจะชอบทานอะไรที่มันหวานๆใช่ไหมครับ
คะ พูดมั่วอีกแล้วไม่ได้มีความรักอะไรเลย
โอ้โหพี่ไม่บอกใครอย่าแพ้แซดเลยกระซิบมาบอกก็ได้
มีความสุขปกติไม่ได้พูดอะไรเลยก็หยุดนี่ยิบมาเดินดูเบเกอรี่อยู่ทุกวันนี้นะคะเพราะว่าอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเบเกอรี่ค่ะซึ่งอยากจะบอกว่าธุรกิจเบเกอรี่ในบ้านเมืองเราเนี่ยตลาดนี่ใหญ่มากๆถึงขั้นเป็นหมื่นล้านต่อปีเลย
จริงอย่างที่เขาบอกจริงๆเลย ครับ โอ้
และอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะคะ ไม่ได้ทำเบเกอรี่ปกติธรรมดาอย่างที่เราเคยกินกันนะเขาทำไส้เบเกอรี่ขายพี่ก้อง
ครับ ใช่แล้วครับ จากอดีตนักเรียนแพทย์ปีสองนะครับ ที่ต้องเลิกเรียนกลางคัน เพราะที่บ้านเป็นหนี้ ยี่สิบ ล้านครับ แต่ปัจจุบันเขาคือผู้ส่งออกไส้เบเกอรี่ ส่งออกอาเซียนเยอะที่สุดครับ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี
ถูกต้องค่ะเยอะมากๆเลย อยากจะไปเจอเขาแล้ว แต่ว่าก่อนจะไปเจอยังรู้สึกโอ๊ยตายแล้ววันนี้อยากได้ความสดชื่นจังเลยค่ะพี่ก้องค่ะ
แหม คนมีความรักก็ต้องการอะไรสดชื่นอย่างนี้แหละครับ
<laughs>
นี่ครับเหมาะสำหรับคนมีความรัก
นะ
สดชื่นแบบนี้ เพราะละอองอนูเล็กของมิสเมด้าครับ ให้ความสดชื่นไปทั้งวันเลยล่ะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมค่ะ
ไปไหม
ไปเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
ะ
อายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้คุณยูจีน
ใช่ค่ะ อันนี้ถามคุณยูจีนก่อนเลยค่ะว่าชีวิตเนี่ยผูกพันกับเบเกอรี่มากขนาดไหนอะคะ
ใช่ครับ อืมตั้งแต่เด็กตื่นขึ้นมาก็อยู่ในเบเกอรี่แล้วครับคุณพ่อเปิดร้านเบเกอรี่อยู่ทีนี้
อ๋อ
อ๋อเพื่อเป็นการต้อนรับอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน
ที่บ้านทำ ค่ะ
นี่คุณยูจีนเป็นลูกครึ่งด้วย
ที่ลูกครึ่งอะไรบ้างคะ
ลูกครึ่งมาเลเซียกับไทยครับ
พูดได้กี่ภาษาครับเนี่ย
เอ่อทั้งหมดประมาณห้าภาษาครับ
โอ้โห
ห้าภาษา ภาษาอะไรบ้าง
จีนกลางไทยอ่ามาเล
ค่ะ
อังกฤษเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งเป็นภาษาฮ่องกง
ค่ะ ขอย้ำก่อนนะว่านี่อายุน้อยล้านตัวจริงนะคะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อายุประมาณสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าปี ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีนะครับ
ประมาณเจ็ดปีครับ
ธุรกิจที่คุณยูจีนทำเนี่ยคือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับไส้ขนมเบเกอรี่
ใช่ครับ
ยอดขายล่าสุดเนี่ยปีล่าสุดที่เท่าไหร่คะ
อ่าล่าสุดนี้สองร้อยห้าสิบล้านครับ
สองร้อยห้าสิบล้าน
เอ่อมีทั้งประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียอินโดกับไต้หวันครับ
ค่ะ
แบ่งเป็นไส้อะไรบ้างครับ
ไส้สับปะรดเป็นส่วนใหญ่
ครับผม
จะลงมาก็มีไส้ถั่วแดง
ค่ะ
อ๋อ
สังขยาเผือก
ในประเทศนี่คือขายที่ไหนบ้างขายยังไงบ้าง
อย่างเช่นว่าแมคโครบิ๊กซีทุกสาขาที่กินไส้ถั่วแดงสังขยาของบริษัทเราหมดครับ
ค่ะ กี่ล้านเป็นสัดส่วนในประเทศไทยคะ
เอ่อประมาณร้อยล้านครับผม
อยากจะรู้มากๆเลยไอ้หน้าตามันเป็นยังไง
เออ อยากเห็น
เอออยากเห็นพาไปดูได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
ชิมอร่อยไหมอร่อยไหมของจริงๆอร่อยไหม
เออเราสินค้าของเรามันมันมันเกินกว่าความอร่อยแล้วหมายถึงว่ามันแค่อยู่ที่อร่อยมันต้องการอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็น
ครับ
functional มากกว่าคนใช้แล้วเสร็จแล้วไปขายแล้วปลอดภัยเสร็จแล้วก็ไปส่งถึงเมืองนอกไม่มีปัญหา
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีพวกสารอ่ากันเสียอะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะเราไปดูแล้วกันว่าหน้าตาไส้สับปะรดร้อยล้านเป็นยังไงค่ะ
ครับ น้องยิบครับเพื่อนน้องยิบเป็นอะไรครับเนี่ยเตรียมขนมไว้ให้น้องยิบคนเดียวเลยนะครับเนี่ย
หอม จริงของยูคนเดียวเหรอคะก็อันนี้อย่างที่เห็นไปนี่คือเป็นไส้ต่างๆที่คุณยูจีนส่งออกใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
อันนี้ชัดเจนเลยสังขยาปะ
อันนี้
ตัวนี้สังขยาครับอ่าเอาไปทำขนมปังก็ได้เสร็จแล้วก็บางทีมันไปทาในเบรดก็ได้
สังขยา ส่งออกเยอะไหมครับปีหนึ่ง
ก็ประมาณล้านกว่าสองล้านบาทต่อเดือนนะ
อันนี้อันนี้พระเอกพระเอก
สับปะรด
สับปะรด
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงซื้อของคุณยูจีนเยอะจังเลยเพราะอร่อยเหรอ
เพราะว่าเรามากกว่าความอร่อย
มากกว่าความอร่อย อืม
อร่อยไหม
อร่อย
คืออีโบเป็นที่ชื่นชอบทั้งของคนไทยและของต่างประเทศนะ
อืม
วันไหนที่คุณไปในต่างประเทศซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับสับปะรดอาจจะวัตถุดิบมาจากเมืองไทยนะครับ
อ๋ออันนี้ขายสิงคโปร์ปีนึงเท่าไหร่ครับ
อืม
สี่สิบกว่าล้านครับ
ค่ะ
สี่สิบกว่าล้านมาเลเซีย
ค่ะ
ก็สี่สิบกว่าล้านเหมือนกันครับ
สี่สิบกว่าล้าน
โอ้นี่มีอันนี้ด้วยนี่ก็คือไม่ค่อยเห็น
ใช่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครับ
ค่ะสตรอเบอรี่กวนโอ้
รสหวานกินง่าย
เออค่ะคุณยูจินคะอย่างสินค้าที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าวันนี้คือเอาจริงๆแล้วมันเป็นสินค้าที่พวกเราเห็นทุกวันนะ
อืม
พวกเรากินมาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมคนที่เคยเห็นผ่านตามาทุกคนถึงไม่สามารถนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างเป็นธุรกิจร้อยล้านได้อย่างที่คุณยูจินทำอะคะ
เพราะว่าจริงๆสินค้าธรรมดานี่แหละสามารถทำเป็นธุรกิจแบบไม่ธรรมดาแต่ว่าแค่อยู่ที่ว่าเราใส่ใจเสร็จแล้วเราต้องอ่าโฟกัสเข้าไป เสร็จแล้วพอเมื่อไหร่ที่เรามองออกว่ามันมีจุดเปลี่ยนของเขาเสร็จแล้วสินค้าธรรมดามันจะทำให้ธุรกิจเธอไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักธุรกิจ คือการหนักแน่นมั่นคง ต่อความเชื่อของตนเอง แพทริก ลินเดน
อายุน้อยร้อยล้านแนะนำกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่อยากมีธุรกิจส่วนตัว อยากมีอาชีพเสริมกับมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่ สิบห้า พบกับ สองร้อย ธุรกิจแฟรนไชส์ชั้นนำครบทุกหมวด และแชร์ไอเดียอาชีพกับเหล่าดาราดังทุกวัน หนึ่งถึงสี่ ตุลาคม ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์บางกะปิ ร่วมงานฟรีตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่ม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นิตยสารตั้งตัว
จัดโดยบริษัท จี เซเว่น จำกัด
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส หก ผลิตภัณฑ์มิสมีดา
โหยภาพมันมืดๆไปเนาะว่าปะ
น้องอืมมันไม่โอเคพี่พี่นิวลองถ่ายใหม่ไหม
เออเนาะลองถ่ายอีกรอบไหม
เป็นอะไรกันครับ ดูหน้าตาเครียดกันจังเลย
อ๋อพี่ก้องพอดีว่านิวอะค่ะจะกำลังถ่ายขนมของแขกรับเชิญอยู่พอดีว่าอยากจะเอาไว้ใช้โปรโมทใน Facebook ของรายการอยากได้ภาพสวยๆค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยถ่ายแล้วแสงมันมืดไปนิดนึงมันเลยไม่ค่อยโอเคเลยว่าเดี๋ยวจะไปเรียกทีมช่างกล้องมาค่ะพี่ก้อง
ครับ โอ้โห ไม่ต้องเลยครับ พี่ก้องมีวิธีง่ายๆครับในการถ่ายรูปแบบมืออาชีพ
เหรอคะพี่ก้อง
ไม่ต้องเรียกช่างภาพ ไม่ต้องจัดไฟครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับ Samsung Galaxy เอส หก เครื่องนี้ของผมครับ
ว้าว
แสงน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายได้
ค่ะ
เพราะว่ามีฟังก์ชัน Real Time เอช ดี อาร์ ครับ แสงน้อยขนาดไหนภาพก็สวยชัดเจนดูนะครับ
อืม โอ
ส้วยไหมครับ
สวยค่ะพี่ก้อง่
นี เจ๋งกว่านั้นนะครับ ด้วยฟังก์ชัน Selective Focus ครับ ดูนะครับ
อืม
หน้าชัดหลังเบลอ หน้าเบลอหลังชัด ถ่ายภาพอาหารยังไงก็สวย โพสต์ยังไงก็เท่ มีแต่คนคลิกไล่ๆๆๆเลยนะครับ
โอ้ โอ้โหพี่ก้องได้ภาพระดับมืออาชีพขนาดนี้งั้นเดี๋ยวพี่ก้องไปถ่ายรายการต่อหนูขอยืมกล้องไว้ถ่ายขนมแขกรับเชิญหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับให้ยืมนะ
ขอบคุณ
ไม่ได้ให้เลยนะ
ได้ค่ะพี่ก้องเดี๋ยวคืนแน่นอนค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมารับรู้เรื่องราวนะคะ ว่ากว่าคุณยูจินจะมาเป็นอายุน้อยร้อยล้านถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตั้งแต่เด็กขึ้นมาผมเกลียดที่สุดเป็นเบเกอรี่ครับ
เอ้า
เสร็จแล้วก็ไม่ชอบที่สุดเป็นเบเกอรี่ครับ เพราะว่า
เบื่อ
ไม่ใช่เพราะว่าเห็นแม่ตื่นตั้งแต่ตีห้าตีหกเสร็จแล้วคุณพ่อตื่นตีห้าตีหกเสร็จแล้วมาทำงานถึงสองทุ่มสามทุ่ม
ครับ
เสร็จระหว่างทำเบเกอรี่ทะเลาะกันสองคนก็ทะเลาะกันพอถูกไหม
ค่ะ
ทุกคนก็ไม่อยากจะทำงานนั้นวันมันบอกว่าวันมันบอกว่าเงินไม่พออ่ะไม่มีตังค์อ่ะเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวก็ไม่มีนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งอยู่แค่ครึ่งวันวันตรุษจีนวันแรกยังเปิดแค่ครึ่งวันขยันอย่างนี้แล้วทำงานมากกว่าคนอื่นแล้วเสร็จแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคนอื่นแต่ว่ากลับกันรายได้น้อยกว่า
รายได้ก็ไม่ไม่เยอะด้วย
อืม
ใช่ไม่เยอะไม่เยอะมาก
ตอนนั้นเราก็เลยตั้งต้นว่าเราก็คงไม่ได้คิดจะทำเบเกอรี่แล้วตอนนั้นนะ
ใช่ผมว่าอาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพเรา
ครับงั้นตอนเด็กอยากจะทำอะไรครับตอนนั้น
เรา
อยากเป็นหมอ
เป็นหมอ
ใช่
และสอบติดหมอไหมครับ
ติดครับเราสอบติดได้ที่ออสเตรเลียของนิวเซาท์เวลส์มหาลัยนิวเซาท์เวลส์ที่ออสเตรเลียด้วยสุดท้ายเรามาเทียบเข้ามหิดลเพราะว่าตอนนั้นเจอวิกฤตของเศรษฐกิจเสร็จแล้วก็คุณพ่อมีหนี้สินอยู่เสร็จแล้วก็กลายว่าเราไม่ได้เรียน
ครับเรียนอยู่ทั้งหมดกี่ปีอะครับ
ก็สองปีครึ่งเสร็จแล้วก็มองเห็นว่าเออต้องรีบจบเร็วเพื่อจะกลับไปช่วยเขา
เสียดายไหมครับตอนที่ต้องเลิกเรียนตอนปีสองครึ่งเนี่ยครับ
อืม
ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เราเลือกทางเดินอย่างนี้แล้วเราต้องรับผิดชอบและ ตัดสินใจที่เราเราเลือกพอกลับไปถึงที่บ้านตีขนมปังตื่นตั้งแต่ตีห้าเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ระยะเวลาประมาณสักหกเดือนพอเรากำลังทำทำสินค้าใหม่
ค่ะ
พอสินค้าใหม่ปุ๊บลูกค้ากินแล้วมันก็ดีใจเนาะพอสินค้าใหม่เขาก็อร่อยพอกินไปกินไปมีวันหนึ่งลูกค้าคนนี้ก็บอกว่าไม่เอาแล้วเสร็จแล้วผมก็ทำสินค้าใหม่อีกเขาก็เบื่อแล้ว
ค่ะ
จนผมก็มองเห็นว่าเอ๊ะทำไมทำไมผมทำอันนี้เขาก็เบื่อทำอันนั้นก็เบื่อแต่ว่าทำไมลงแป้งลงน้ำตาล
ค่ะ
ไม่เห็นเขามีเปลี่ยนแปลงเลยมองเห็นว่าเออเราอาจจะขายวัตถุดิบหรือเปล่าเราก็หันเข้ามาดูแลไส้ต่างๆตอนนั้นเรียนมหาลัยอยู่ไปบ้านเพื่อนผมตอนนั้นเออแค่ขี่จักรยานเพื่อนอะแน่นอนว่าเขาก็ขับรถดีๆหรูๆเนาะผมก็คิดว่าพ่อเขาต้องเก่งมากเสร็จผมก็ไปคุยกับพ่อเขาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ว่าผมมองอะไรบางอย่างที่เขาต่างกับคนอื่นเขาทำอะไรสักอย่างเขาไม่ใจร้อนแต่ว่าเขาโฟกัสผมคิดว่าทุกคนเกิดมาเหมือนกันหมดไม่ว่าคนนี้เกิดมาอาจจะรวยหรือคนนี้จนแต่ว่าเรามีเวลาเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
ค่ะ
แต่ว่าขอให้เราพยายามทำสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เราตั้งใจผมมองเห็นว่าฐานะที่เกิดมาไม่สำคัญเพราะว่าเวลามันจะพิสูจน์ว่าความสำเร็จมันจะมาถึงครับ
ณตอนนั้นเราทำยังไงต่อพอหลังหลังจากที่เรามีไอเดียแล้วอะ
เราก็ขายไส้เนาะแต่ว่าไส้อะมีปัญหานิดนึงว่าเสียเร็วเสร็จแล้วอยู่ได้ไม่นาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
จนเราก็ไปค้นคว้า ว่าทำยังไงให้อยู่นานขึ้นเสร็จแล้วจนกว่าเราเจออีกไส้หนึ่งเป็นไส้สับปะรดกวนผมคิดว่าเป็นจุดพลิกของบริษัทผมประเทศไทยสับปะรดเป็นธรรมดา แต่ว่าเราสามารถไปประเทศอื่นสิ
ไปในที่ที่มันไม่ใช่ของธรรมดา
อ๋อ
ใช่
จากเด็กชายแห่งร้านเบเกอรี่หาดใหญ่อะครับ ตอนนั้นมี product ของเราเองแล้ว มีสับปะรดกวน ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับที่จะเดินทางไปสิงคโปร์
ตอนนั้นประมาณยี่สิบเจ็ดครับ
เป็นไงห่ออย่างดีเลยไหมสับปะรดที่พร้อมจะไปขายนะฮะ
ไม่มีหรอกขอแค่ถุงสองถุงเสร็จแล้วใส่กระเป๋าครับ
ฮะ ใส่กระเป๋า
แต่ว่ามุ่งมั่นแต่ว่าขายได้
พกเงินไปกี่บาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเดินทางไปสิงคโปร์
ครับ
นั่งมาประมาณสิบสองชั่วโมงครับ
สิบสองชั่วโมง
โอ้ย สิ่งที่รออยู่ใช่ที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อน
เออ
ใช่เพื่อนเพื่อนที่ขับรถบัสอยู่เขาสัญญาว่าผมเขาจะขับมอเตอร์ไซค์อยู่ในสิงคโปร์เสร็จแล้วพาเราไป โรงงานโรงงานแรกเขาให้ผมรออยู่ข้างนอกประมาณสองชั่วโมงโดยดักแดด
ตากแดดรออยู่ด้านนอกสองชั่วโมง
ครับ ทำไมอะครับ
ใช่ครับ ก็เพราะไม่ได้มั่นหมายเราก็
อ๋อ
เออ
เข้าไปเลย
ค่ะไปที่ที่สองเป็นยังไงที่ที่สองหน้าตาเป็น
ที่สองก็ดีขึ้นมันได้ห้านาทีคุยกันห้านาที
ฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็เหมือนกันขับจบมันก็เหมือนกัน
วันนั้นไปได้กี่ที่ครับ
ประมาณสี่ที่
เสียใจไหมที่ขายไม่ได้เลย
ตอนนั้นก็เสียใจนะเสียใจมากเลยยังมีเรื่องเกิดเกิดขึ้นนิดหน่อย
นิดหน่อยไหม
ฮะ
เอ่อตอนนั้นเราโดนโจรจี้เสร็จแล้วก็เราก็เอาเงินในกระเป๋าให้เขาหมดเลยโชคดีอย่างเดียวว่าเขาไม่ได้เอาพาสปอร์ตเราไป
ฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้เราก็ไม่ต้องกลับมาแล้ว
ฮะ
เราก็เลยกลับบ้านได้แต่ว่าไม่มีเงินสักบาทเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อืมระหว่างทางก็ไม่ต้องกินข้าวก็แค่นั้นเอง
กลับ กลับมาตัดสินใจยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วตัดสินใจว่ายังไงยังไงอ่ะเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต
ค่ะ
เพราะว่าเราไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วมาเลเซียแล้วมองเห็นว่ายังไงยังไงอ่ะเราต้องขายของอยู่ที่เมืองใหญ่ซึ่งตอนนั้นก็เป็นกรุงเทพมันเป็นเพราะว่ามันเป็นหัวใจของประเทศไทยเสร็จแล้วก็เริ่มทำเค้กชิฟฟ่อนเค้ก
แล้วคราวนี้ก็ทำเค้กชิฟฟ่อนขายตอนนั้นขายที่ไหนบ้างคะ
ก็ตอนนั้นขายที่บิ๊กซีให้เสร็จแล้วก็พอเมืองนี้เบื่อแล้วเราก็ขายอีกเมืองหนึ่งเมืองนี้เบื่อแล้วเราก็ขายอีกเมืองหนึ่งเราก็อาศัยแค่หน้าร้านของของบิ๊กซีมาขายแค่นี้บางที วันหนึ่งอาจจะต้องขับรถสองร้อยกว่ากิโล
สองร้อยกว่ากิโล
ใช่สักสามร้อยกิโลเนี่ย
ขับจากไหนไปไหนอะครับ
บางทีจากกรุงเทพไปนครสวรรค์
ค่ะ
หรือไปถึงพิษณุโลก
ขายชิฟฟ่อนอยู่นานไหมครับ
ประมาณสองปีครับจนมีวันหนึ่ง เอ่อประมาณสักสองทุ่มครึ่งตอนนั้นมีโทรศัพท์เบอร์หนึ่งโทรเข้ามา เสร็จแล้วเป็น โทรมาจากสิงคโปร์ เสร็จแล้วเราพอเรารับโทรศัพท์ปุ๊บซึ่งผมไม่คิดว่าโทรศัพท์เที่ยวนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมแค่นี้
เป็นเบอร์ต่างประเทศ
สิงคโปร์ที่เราเคยไปเสนอ
สองปีที่แล้ว
สองปีแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากได้สับปะรดหนึ่งตัน ช่วยส่งให้เขาหน่อย
รู้สึกไงไอ้สายที่วางสายหลังจากวางสายขอหนึ่ง
ก็บอกว่า yes ไปหาเลยเสร็จแล้วก็ ขับ กระบะไปถึงปรานบุรีไปหาสับปะรด
เป็นไงครับ ได้สับปะรดอย่างที่ใจหมาย
เออไม่มีครับมีแต่ว่าปฏิเสธครับ
อ้าว
อ้าวเอาอีกแล้ว
ทำไมเราเป็นคนซื้อนะคราวเนี้ย
ใช่ เขาพูดหนึ่งตันน้อยมากน้อยเกินไปเขาไม่อยากขาย
ค่ะ
อืมจนเราต้องขอร้องอ่าลงหนึ่งบอกว่าอนาคตเราจะมี
อ๋อ
เราจะสั่งเขาร้อยตันอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
จนเขาก็ยอมขายให้เรา
แล้วไอ้จากหนึ่งตันนะคะณวันนั้นน่ะมันมาสู่ สองพัน ตันในวันนี้ได้ยังไงคะ
จนเราก็คิดหลายๆอย่างเสร็จแล้วเราคิดค้นกลยุทธ์หลายๆกลยุทธ์ที่เกิดขึ้นเราบอกว่าเราต้องขายในแมส ขายในขายในจำนวนใหญ่ใช้ราคาด้วยใช้บริการด้วยใส่ใช้ราคาอย่างเช่นว่าลูกค้าสมมติว่าจองล่วงหน้า
ครับ
สองสาม เดือน เราลดราคาให้ลูกค้าที่อยากจะสั่งปุ๊บได้เลยแพงหน่อยแต่ว่าเราได้ทันที
เหตุผลใดเราถึงคิดค้นกลยุทธ์นี้ขึ้นมานะครับ
เพราะว่าเราสังเกตว่าสมมุติว่าลูกค้าเขาคิดว่า ซื้อของได้เร็วง่ายเสร็จแล้วก็ ไม่มีความรู้สึกว่าเขาลำบากเขาก็อยากซื้อ
จากหนึ่งเจ้ากลายเป็นกี่เจ้าสำหรับที่สิงคโปร์นะครับ
ตอนนี้เราไม่พูดถึงกี่เจ้าก่อนแล้วกันเราพูดถึงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมแล้วกัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิงคโปร์เป็นของคุณยูจีน
ที่ใช้สับปะรดกวน
ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตาม หัวใจสำคัญ อยู่ที่คุณต้องทำเป็น และมีใจรักที่จะทำ จึงจะประสบความสำเร็จ ณัฐยา ปางพุทธิพงศ์ อายุน้อยร้อยล้านอะคาเดมี่ ทริปนี้มีแต่เฮง ทริปเจาะตลาดเมียนมา เปิดโอกาสสู่ช่องทางทำธุรกิจ ลุยสามหัวเมืองใหญ่แห่งการลงทุน บุกสามธุรกิจดาวรุ่งในเมียนมา ธุรกิจสินค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและเฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจการท่องเที่ยว ธุรกิจค้าปลีก พร้อมนมัสการสามมหาบูชาสถาน เปิดตลาดก่อน เฮงก่อน รวยก่อน เพียง สี่สิบ ท่านเท่านั้น เดินทาง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อายุน้อยร้อยล้าน อะคาเดมี่ ดอท คอม สนับสนุนโดย เวโรนา ไพรเวทวิลล่า หัวหิน สถาบันความงามเมโกคลินิก ตลอด เจ็ด ปีแห่งความมุ่งมั่น จนเดินทางสู่ความสำเร็จ อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เขาก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆอย่างมากมาย ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ถ้าเกิดจะให้นึกถึงวันที่หนักที่สุดอะค่ะก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยวันนี้รู้สึกว่าชีวิตหนักที่สุดคือวันไหนคะ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราขายชิฟฟ่อนในในกรุงเทพนี่แหละเพราะตอนนั้นเราเอ่อ เราต้องตระเวนหาสาขาหรือตระเวนหาจังหวัดไปขายซึ่งบางทีมันอย่างเช่นว่าเราออกไปปุ๊บบางทีเราเราไม่ได้นอนในบ้านอย่างเงี้ยเราต้องนอนบนรถอย่างนั้นอ่ะเสร็จแล้วก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะไปขายที่ไหนหรือว่าอาทิตย์หน้าจะไปขายที่ไหนตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ต่ำที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วในช่วงเวลานั้นนะครับเราให้กำลังใจตัวเองไงที่ทำให้เราสามารถขับรถสองร้อยกิโลในทุกๆวันได้เงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเราคิดถึงว่าคนที่สำเร็จแล้วหลายๆคนอย่างเช่นทอมัส เอดิสัน เขายังล้มเหลวหลายๆครั้งเลยส่วนเรามันแค่ ยังแค่นอนแค่ในรถอ่ะผมคิดว่าน่าจะเรายังอนาคตอ่ะยังไงก็ต้องดีอยู่แล้ว
ในวันที่เดินทางบนรถทัวร์หลังจากโดนปล้นและนั่งรถกลับบ้าน คิดไหมครับว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้
ไม่คิดว่ามันเร็วขนาดนี้คิดแต่ว่าไม่คิดว่าเร็วขนาดนี้
ค่ะ
อืมมันปั๊บเดียวแค่สามปีมันอ่าความฝันมันก็เป็นความจริงเพราะว่าสมมติไม่ลองเราก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ว่าได้ลองแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ครับ
อืม
อนาคตอยากจะลองอะไรอีก เป้าหมายต่อไปของคุณยูจินคืออะไรคะ
เป้าหมายเป็นทำให้ปัจจุบันดีที่สุด เสร็จแล้วก็เราไม่สามารถรู้ว่าอนาคตเป็นยังไงแต่ว่าเรารู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไง ซึ่งเราทำให้ดีที่สุดปัจจุปัจจุบันตอนนี้ซึ่งอนาคตมันก็เกิดขึ้นดีเหมือนกัน
ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมของผมหลาย ๆ คนคงมองคุณยูจีนเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ เขากำลังฟันฝ่าธุรกิจ เขากำลังอยากจะเป็นเหมือนคุณยูจีนในวันนี้ ถ้าคุณยูจีนต้องให้กำลังใจเขา คุณยูจีนจะบอกเขาว่าไงครับ
ผมคิดว่า เอ่อน้ำขึ้นต้องมีน้ำลงฟ้ามืดก็ต้องมีสว่างซึ่งธุรกิจอ่ะบางทีมันก็มีขาขึ้นก็มีขาลงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นขาลงอ่ะเราอย่าไปทิ้งเขาเราต้องใส่ใจวันที่สำเร็จอ่ะมันจะมาถึงมีวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันวันของคุณเหมือนกันถ้าคุณอดทนได้อย่างนี้ครับ อายุน้อยร้อยล้านอ่ะเป็นของคุณครับ
เมื่อชีวิตดำเนินมาถึงจุดจุดหนึ่ง จุดที่ทุกคนจะต้องเลือกระหว่างเส้นทางที่จะทำตามความฝันของตัวเอง หรือเส้นทางที่จะต้องเสียสละเพื่อคนอื่น เช่นเดียวกับเขาคนนี้ที่ในอดีตมีความฝันอยากจะเป็นหมอ แต่เขากลับต้องทิ้งฝันลงกลางคัน เพื่อมาสานฝันของครอบครัว จากนักศึกษาแพทย์สู่ธุรกิจไส้เบเกอรี่ที่เริ่มต้นความรู้จากศูนย์ แต่ถึงแม้หนทางจะยากลำบากและมืดมนสักเท่าไหร่ หากใจไม่ย่อท้อ ก็จะสามารถก้าวสู่ความสำเร็จได้ เหมือนกับเขาคนนี้ อายุน้อยร้อยล้าน รัตชาติ แซ่วี
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพัน จนกลายมาเป็นร้อยเขามีดียังไงกัน แล้วถามตัวเองว่าคุณจะ